สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ V4 Talk นะครับใน EP ที่ 7 นะครับ ทักทายกับ เพื่อนๆทั้ง 700 คนด้วยตอนนี้นะครับ กับวันเสาร์ที่ 16 ตุลาคม ก่อนอื่นขอประกาศข่าวดีก่อนนะครับ ในสิ้นเดือนนี้ 30 ตุลาคมเราก็จะมีการ งานแถลงข่าวเปิดตัวนะครับ ผลิตภัณฑ์ สมุนไพร V4 ผลิตภัณฑ์ดูแลร่างกายและหลอดเลือดนะครับ เราจะ บินตรงไปจัดงานกันที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เลยทีเดียวนะครับ ประเด็นในวันนี้ที่เราจะพูดคุยเราจะพูดถึง เรามีอีกหนึ่งเขาเรียกว่าอะไร อีกหนึ่งเคสที่ ประสบปัญหากับเส้นเลือดสมองตีบนะครับ ซึ่งอาการแรกเริ่มเนี่ยเขาก็มาจากปวดหัว เท่าที่สังเกตนะครับว่าหลายๆเคสที่เราได้พูดคุยกัน มาถึง7ครั้งที่ 7 แล้วเนี่ย และอาการแรกเริ่มส่วนใหญ่จะมาจากการที่ปวดศีรษะวิงเวียนนะครับ เป็นประจำนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนดูแล ในเรื่องของ ร่างกายและหลอดเลือดนะครับว่าการที่อาการปวดศีรษะเนี่ยอย่าชะล่าใจนะครับเพราะว่าเราอาจจะเสี่ยงต่อการเกิดเส้นเลือดในสมองตีบได้นะครับวันนี้อย่างที่บอกไปเรามีอีกหนึ่งเคสรีวิวนั่นก็คือคุณจำลองแก้วกานะครับเขาจะมาเล่า EP นี้เราบินตรงไปเก็บสกู๊ปสัมภาษณ์พิเศษนะครับเล่าถึงประสบการณ์ว่า อาการแรกเริ่มของแกเป็นยังไงซึ่งเคสนี้ก็น่าสนใจมากแกเล่าว่า วันหนึ่งแก ไปช้อปปิ้งที่ตลาดที่กาดหลวง แล้วก็อยู่ดีๆก็ล้มตึงคือ shutdown เลยอย่างที่ หลายๆคนทราบดีว่าโรคนี้เนี่ยล้มคนเดียวเจ็บทั้งบ้านก็คือว่าเมื่อมันจะเป็นมันจะ shutdown เลยเพราะฉะนั้นการที่เราจะต้องหันมาดูแล ให้ร่างกายให้พร้อมเสมอเนี่ยไม่ต้องรอให้ถึงวัยสูงวัยแล้วค่อยมาดูแล คือมันเป็นการแก้ไขที่ปลายเหตุก็การมาดูแลต้นเหตุก็ถึงเป็นเรื่องสำคัญนะครับวันนี้เราจะ มา ให้ทุกคนได้รับชม เขาเรียกว่าอะไรประสบการณ์ของคุณจำลองแก้วกาดกันนะครับเดี๋ยวให้คุณจำลองเล่าถึง อาการของแกแล้วก็ให้แกแนะนำนะครับเชิญชมเลยครับ
ผมชื่อ นายจำลองแก้วกาด เป็นคนอยู่จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ก่อนหน้านี้เมื่อประมาณสัก3 ปีที่แล้ว อาการผมก็คือเวียนหัวแล้วก็ปวดหัว แล้วก็ อะไรนะหลับตลอดอยู่ทั้งวันก็ง่วงหลับง่วงนอนไม่อะไรทุกอย่างแล้วก็เวียนหัวตลอดเหมือนกับบอกให้เมียว่า ทำไมไม่เหมือนกับกินเบียร์ไปขวดสองขวดเนี่ยมันเวียนหัวเหมือนกับเมาเบียร์
ตลอดเวลาอย่างนี้เหรอครับ
แล้วก็ เมาตลอดเลยแล้วก็ตอนหลังก็ปวดปวดปวดเหมือนมันจะแตก แล้วเนี่ยผมไปจ่ายตลาดธานินไปวูบที่ในตลาด2 ครั้ง ไปซื้อของมา แก้บนเจ้าที่ ไปวูบในตลาดธานิน ดีที่กับข้าวตกหมดผมก็เกาะขอบไอ้ขายกับข้าวได้ทัน2 ครั้ง อีกครั้งหนึ่งผมปวดหัวแบบไม่ไหวแล้ว ก็เลยมาหาหมอพอมาพบหมอบอกว่า เกือบแตกแล้วถ้าคุณมาช้าอีกแค่ไม่กี่วันเนี่ย เส้นเลือดผมเนี่ยมัน มาอย่างนี้มันไป ตรงงอตรงนี้มันแห้งหมดเลยมันจะแตกแล้ว ผมก็เลยหมอเอาไปสแกนลงอุโมงค์เอามาดูปุ๊บ ตกใจเลยว่าไอ้เส้นมันอ้วนมาเพราะนี้มันกิ่วมันเอาตามตรงนี้แล้วนี่มันเหมือนใบไม้แห้งเลย หมอบอกถ้ามาช้าอีกประมาณไม่ถึง5 วันผมต้องมาหามาหรืออาจจะ เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
เอาล่ะครับนั่นนี่อันนี้ก็เป็นตัวฟิล์มเอ็กซเรย์ของคุณจำลองนะครับที่แกบอกว่าอยู่ดีๆนี่แกไปเดินกาดหลวง ก็คือตลาดนั่นเองอยู่ดีแกก็ล้มมาเลยหลังจาก MRI ก็พบว่าเส้นเลือดเนี่ยจะสังเกตตรงที่มีลูกศรชี้ไปเนี่ยนะครับทางด้านซ้ายมือก็คือว่าเหมือนมันขอดเหมือนมันตีบ คือการที่เลือดไหลเวียนได้โฟลว์ขึ้นเนี่ยเส้นเลือดเมื่อ MRI แล้วมันจะต้องเป็นสีขาวนะครับอันนี้ก็สังเกตเลยว่ามันตีบเกือบดำสนิทเลยนะครับหลังจากนั้นที่แกได้มาค้นพบแล้วก็ลองทานสูตรสมุนไพร ขิงพุทราจีนเห็ดหูหนูดำเนี่ยที่ช่วยดูแลเรื่องของร่างกายและหลอดเลือดแล้วเนี่ยแล้วก็เข้าไป MRI อีกครั้งหนึ่งก็พบว่าจุดที่มันตีบแทบจะ เลือดไม่สามารถไหลได้เนี่ยนะครับมันก็กลับมาโฟลว์ขึ้นได้อย่างปาฏิหาริย์เลยซึ่งอันนี้เป็นฟิล์มของคนไข้จริงนะครับเอาล่ะอย่างที่คุณจำลองแกได้พูดไปว่าอาการแรกเริ่มส่วนใหญ่ เท่าที่ได้พูดคุยสัมผัสกับคนไข้มานะครับอาการแรกเริ่มส่วนใหญ่ก็จะปวดที่ศีรษะปวดขมับนะครับเพราะฉะนั้นไม่อยากให้ทุกคนชะล่าใจนะครับเมื่อ คือเราไม่ต้องรอให้ถึงวัยที่จะ ให้ เขาเรียกอะไรไม่ต้องรอให้ถึงวัยที่อาการมันแบบสำแดงออกมาแล้วเรามารักษานะครับการที่เราแบบดูแลตั้งแต่วัย 30-40 เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมันเหมือนเป็นการอัดน้ำเข้าไปในสายยางให้ ตะไคร่ตะกรันต่างๆมัน ออกไปแล้วก็ทำให้น้ำเนี่ยมันไหลได้โฟลว์มากยิ่งขึ้นนะครับ เอาละครับแล้วก็ หลังจากนั้นย้อนกลับมาที่เคสของคุณจำลองหลังจากที่แกทราบถึงว่าแกเนี่ยเป็นเส้นเลือดสมองตีบ แกก็เลยลองค้นหาในอินเทอร์เน็ตว่า มีสมุนไพรหรือว่าตัวยาตัวไหนที่ช่วยในเรื่องของ การดูแลเส้นเลือดตีบนะครับแกก็เลย ค้นพบสูตรนี้ ขิงพุทราจีนเห็ดหูหนูดำเนี่ยนะครับจาก Google นะครับซึ่งแล้วแกก็ได้ผลยังไงเดี๋ยวเราไปฟังเสียงของคุณจำลองกันดีกว่านะครับ
คือผมก็ศึกษามาสมุนไพรเขาเข้ามาดูใน Google แบบ ดูใน เปิดดูเหมือนกันผมต้มเอง ไปซื้อขิงพุทธจีนเห็ดมา3อย่างผมต้มเองไม่รู้เรื่องสักอย่างเลยไม่เคยรู้จากที่นี่เลย ผมก็ เอายาหมอมากินด้วยแล้วมาต้มเองผมยังไม่รู้เลยว่า ผมไปดูใน Google แค่นั้นแหละไม่ได้เอาสูตรจากใครมาทั้งนั้นมาต้มเองก็สูตรก็หาดูเองใน Google เขาบอกว่ามีตรงนี้นี่เห็ด20ดอกอันนี้40ดอกผมมาต้มเอง แล้วต้มเองก็ อีกเดือนหนึ่งผมไปสแกน แค่เดือน2 เดือน2 เดือน2 เดือนเนี้ย ไอ้สแกนอีกครั้งหนึ่งเนี่ย กับครั้งแรกกับครั้งสองเนี่ยคนละเรื่องเลยเพราะครั้งที่สองเนี่ยมันโล่งหมดเลยไอ้เส้นเลือดที่มันอุดตันตรงนี้ตอนนี้ผมยังมีในมือถืออยู่ หมอให้เปิดให้ดูทั้งอันเก่า กับอันใหม่ครั้งแรกครั้งสองนะ เหมือนกับคนละคนกันเลยนะฮะ อันนี้มัน น่ากลัว แต่อันนี้มันโล่งใสหมดเลยไอ้เส้นปลายๆที่มันเหมือนหญ้าแห้งนะ มันใสหมดเลยเลือดมันก็ไปเลี้ยงสมอง ปกติ การที่มึนหัวเวียนหัวแบบ ง่วงหลับทุกวันทุกวันคือมันไม่มีเลยมันหายเหมือนกับเหมือนต้นไม้ไม่ได้กินน้ำแล้วก็ต้นไม้ได้กินหญ้าทั้งปุ๋ยทั้งน้ำเนี่ยทำให้ผมแบบ สดใสคนเรื่องเลยผมก็เลย ต้มกินอยู่ ตอนที่รู้ว่าเป็นเส้นเลือดตีบ ผมก็ต้องหยุดเรื่องแอลกอฮอล์ เรื่องอาหารการกินผมก็ต้องเรื่องพวกไขพวกมันพวกทอดพวกนี้ผมจะ ไปคุมด้านอาหารคุมด้านอาหารเราจะกินพวกต้มเป็นพวก ไม่กินพวกทอดพวกมันพวกหมูกระทะเนี่ยผมจะชอบกินพวกมันเยอะ ก็หยุดกินพวกนี้แล้วผมก็ต้มเป็นบางครั้งผมก็กลัวกลับมาเป็นอีกเหมือนกันก็สัก 2-3 เดือนก็ต้มกินอีก ต้มกินอีกสักเดือนหนึ่งผมก็หยุดกินเพราะผมก็กลัวไตเหมือนกัน แล้วก็ผมก็กลัวเอียงกลัวทั้งไตกินเยอะเราก็ไม่รู้มันยังไงถ้าหากว่าเราไม่กินถ้าเกิดมันกลับมาเป็นอีกเราก็ไม่รู้ว่ามันจะมาอีกเมื่อไหร่ ผมก็อาจจะเดือน2 เดือนก็ ต้มสักครั้งหนึ่งเผื่อมันอาจมาเป็นอีกมันก็จะได้ล้างออกไป
ครับ และนี่ก็อย่างที่คุณจำลองได้บอกไปนะครับว่า เส้นเลือดที่มันแห้งเหมือนต้นไม้ที่ไม่มีน้ำเลี้ยงเนี่ยก็คือทางด้านซ้ายนะครับหลังจากที่ได้ ลองทานสูตรสมุนไพรขิงพุทราจีนเห็ดหูหนูดำแล้วเนี่ย เข้าไปสแกนดูอีกทีนึง ก็พบว่ามันโฟลว์ขึ้นนะครับแกก็เลยเชื่อมั่นในสูตรนี้แล้วแกก็เลยทานเป็นประจำนะครับ แล้วคราวนี้ก็เลย จากจุดนี้เองนะครับก็เลยเป็นที่มาของที่การที่ JW Herbal เนี่ยเราได้ รับทราบข่าวจากผู้ป่วยแล้วก็ลองทานสูตรเนี้ยมาอย่าง มากมายแล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีก็เลย ผลักดันเข้าสู่งานวิจัยนะครับก็เลยเป็นที่มาของงานวิจัยนั่นเองนะครับก็จาก ภาพข่าวต่างๆอย่างที่คุณจำลองแกได้อาจจะไป search Google แล้วก็พบเจอมานะครับเรื่องของว่าทึ่งแพทย์ พบว่าขิงพุทราจีนเห็ดหูดำรักษาเส้นเลือดสมองตีบได้ต่างๆนานาเหล่านี้ ทาง JW Herbal เองเราก็เลยสนใจนะครับแต่ว่า จากการที่ได้พูดคุยกับคุณจำลองนะครับการที่ไปตุ๋นเนี่ย มันก็ มีเรื่องของอุปสรรคอยู่มากมายเหมือนกันนะครับหลายๆคนอาจจะไม่มีเวลาในการตุ๋นหรือไม่มีความสะดวกเพราะว่าการตุ๋นแต่ละครั้งนึงเนี่ยมันต้องใช้เวลานานกว่า4ชั่วโมง หรือสูตรนี้บอกว่า1ชั่วโมงอีกสูตรนึงบอก4ชั่วโมงคราวนี้เนี่ย ความมีมาตรฐานมันก็จะ แตกต่างกันแล้วอะไรคือความจริงหรือว่าสิ่งที่พิสูจน์ได้นะครับ เราก็เลยสนใจนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า วัตถุดิบต่างๆเนี่ยอาจจะปนเปื้อนไปด้วย สารพิษต่างๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับส่วน แล้วก็ วัตถุดิบบางตัวอาจจะยากต่อการควบคุมคุณภาพหรือการหาซื้อนะครับและที่สำคัญก็คือขาดงานวิจัยมารองรับนั่นเองนะครับเราก็เลย JW Herbal เองเราก็เลยผลักดัน สูตรสมุนไพรนี้นะครับเข้าสู่งานวิจัยที่มหาลัยเชียงใหม่โดยร่วมกับคณะเภสัชศาสตร์และแพทยศาสตร์นะครับ ค้นคว้าวิจัยกว่า3ปีนะครับซึ่งสำเร็จมาเมื่อ ปีที่ผ่านมานะครับก็ อย่างที่ทุกคนทราบกันดีว่าตัวขิงเนี่ยเขาก็มีฤทธิ์ในการต้านสารอนุมูลอิสระก็มีฤทธิ์ในการต้านการอักเสบการแข็งตัวของหลอดเลือดไขมัน ลดไขมันความดันโลหิตรักษา ลดการเกาะตัวของเกล็ดเลือดแล้วก็ที่สำคัญคือปกป้องหลอดเลือดนั่นเองนะครับส่วนพุทราจีนเนี่ยก็เป็นตัวเสริมสารต้านอนุมูลอิสระนะครับเสริมการทำงานของเซลล์นะครับ ส่วนเห็ดหูหนูดำเนี่ยก็จะมีฤทธิ์ในการเสริม สารต้านอนุมูลอิสระลดการแข็งตัว ของเลือดของหลอดเลือดนะครับแล้วก็ชะลอความเสื่อมของเซลล์นั่นเองนะครับ ซึ่งข้อมูลตรงนี้ก็เป็นข้อมูล basic ที่ถ้าทุกคนไป search ทาง Google เนี่ยก็จะทราบกันดีอยู่แล้วว่าสรรพคุณของสมุนไพรทั้ง3ชนิดนี้ดีต่างกันอย่างไรนะครับเราก็เลยหลังจากวิจัยมาแล้วกว่า3ปีนะครับแล้วก็ พบว่า ผลวิจัยนะครับพบว่า ส่วนประกอบหลัก ขิงพุทราจีนเห็ดหูหนูดำเนี่ยที่รวมอยู่ในผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร V4 เนี่ยนะครับก็เต็มไปด้วย สาร antioxidant นะครับที่มีประโยชน์ต่อร่างกายและที่สำคัญก็ยังพบว่า จากงานวิจัยพบว่างานวิจัยเนี่ย พื้นฐานเนี่ยมีส่วนช่วยในการปกป้องโรคโดยเฉพาะโรคทางหลอดเลือดเช่นโรคหลอดเลือดสมองแล้วก็ หลอดเลือดหัวใจนั่นเองนะครับ ซึ่ง หลังจากวิจัยเราก็เลย แปลเขาเรียกว่าอะไรผลิตออกมาเป็น2ผลิตภัณฑ์2รูปแบบนั่นก็คือV4 Herbal Drink นะครับทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นในรูปแบบของผลิตภัณฑ์ชงดื่มนะครับดื่มทุกเช้าดีทุกวัน ส่วนทางด้านขวามือก็จะเป็น V4 Capsule นะครับก็จะเหมาะกับ เขาเรียกว่าอะไร การทานเพื่อ บำรุงปกป้องนะครับอาจ จะไม่เหมาะกับคนที่ มีเกี่ยวกับโรคทางหลอดเลือดนะครับ ใครที่เป็นโรคทางหลอดเลือดอยู่แล้วเนี่ยเราอาจจะแนะนำเป็นตัว Herbal Drink นะครับเนื่องจากว่า ส่วนผสมของตัว Herbal Drink เนี่ยก็จะมีความเข้มข้นที่สูงกว่าอย่างที่จะเห็นนะครับว่าตัว V-Flow Herbal Drink เนี่ยเหมาะกับใครบ้างก็จะเหมาะกับวัยกลางคนหรือวัยผู้สูงอายุนั่นเองนะครับคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าของเรา หรือผู้ที่มีความเสี่ยงเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดแข็งตัวหรือก็และหลอดเลือดเสื่อมนะครับ ทั้งนี้มันยังมีฤทธิ์ในการช่วยควบคุมในเรื่องของความดันเบาหวานต่างๆอีกด้วยนะครับ รวมถึงผู้ที่ มีความเสี่ยงของ โรคหลอดเลือดสมองอาจจะเป็นพันธุกรรมต่างๆนานานะครับที่ ทุกคนก็ทราบกันอยู่แล้วว่าปลายเหตุของเรื่องของโรคหลอดเลือดเนี่ยถ้าเราดูแลรักษาได้ไม่ทันเนี่ยสุดท้ายเราก็อาจจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตได้นะครับหรือ สุดท้ายก็คือเหมาะกับผู้ที่มีอาการวิงเวียนศีรษะเป็นประจำนะครับก็นั่นก็คือว่าการที่เลือดเนี่ยไปหล่อเลี้ยงสมองอาจจะไม่เพียงพอนั่นเองนะครับ คราวนี้มาส่วน อีก ผลิตภัณฑ์หนึ่งนะครับ V4 Capsule นะครับตัวนี้ก็เขาเรียกว่าดูแลปกป้องอาจจะเหมาะกับวัยรุ่นวัยทำงานหรือวัยอย่างเรา นะครับวัย 20 ต้นๆ 30 ปลายๆที่ใช้ความเครียดหรือใช้สมองในการทำงานนะครับหรือบางคนบอกว่าทำงานช่วงเช้าช่วงบ่ายรู้สึกสมองตื้อๆตัวนี้ก็จะช่วยได้นะครับก็จะเหมาะกับผู้ที่อ่อนล้าอ่อนเพลียผู้ที่ต้องการความสดชื่นในระหว่างวันนะครับที่สำคัญก็คือในยัง ดูแลในเรื่องของผิวพรรณให้ดูอ่อนเยาว์จากภายในสู่ภายนอกอีกด้วยนั่นเองนะครับ กลับมาที่คุณจำลองนะครับ หลังจากที่แกเนี่ยได้ไปค้นหาสูตรนี้เองนะครับในทางอินเทอร์เน็ต และแกก็ได้ลองตุ๋นทานแล้วก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจคือทุกวันนี้แก เรียกได้ว่าหายจากเส้นเลือดสมองตีบไปเลยนะครับแกแค่ทานดูแล บำรุงไว้เฉยๆนะครับหลังจากนั้นแกก็ทราบว่าทาง JW Herbal เนี่ยเราได้ออกผลิตภัณฑ์ V-Flow Herbal Drink แล้วก็ V4 Capsule นะครับแกก็เลยได้มีโอกาสได้ทดลองแล้วแกก็ได้เป็นลูกค้าของเราเดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันครับว่าแกประทับใจแล้วก็รู้สึกยังไงกับการได้ลองทาน V4 ครับผม
ตอนนี้ผมไม่ต้มแล้วผมเอาตัวนี้ไปกิน <laughs> ผมก็กินซองเช้าก่อนตื่นนอนมาท้องว่างผมจะกินซองตอนนี้มันหมดละก็เลยไม่ได้ซื้อ <laughs> ก็เลยเหลือแคปซูลอยู่นิดนึง ครับก็กิน
แต่ทุกวันนี้ก็ยังทานอยู่
ทานอยู่ฮะตอนนี้ผมไม่ต้มละเพราะ ที่เป็นซองเนี่ยมันอร่อยกว่าที่ผมต้มที่ผมต้มนี่มันไม่อร่อยเลยมันรสชาติมันเราไม่ได้สูตรของใครมาเราเอาสูตรต้มเองเนี่ย มันไม่อร่อยพูดตรงผมจำเป็นต้องกินเพราะว่าความอร่อยกับ เสื้อแตกผมเลือกเอาไหนผมเลือกเอากินให้มัน ตอนนี้พอได้ตัวนี้มากินพวกมัน ผมว่าไอ้ตัวนี้มัน เพราะบอกเรียกว่า มันไอ้ จะมีคุณภาพกว่าผมต้มเนี่ยต้ม
เชื่อมั่นได้ใช่ไหม
คือตอนหลังผมไม่มีอาการพวกสมองตีบมันไม่มีผมคือกินเพื่อป้องกันไปแค่นั้นแหละตอนหลังผมไม่มีอาการเวียนหัวเมาเวียนหัวเหมือนตอนนั้นตอนนี้เราไม่เป็นแล้ว คือกินสัก2 เดือน หรือ3 เดือนแล้วก็หยุดเพราะกิน 2-3 เดือนผมรู้ว่า 2-3 เดือนเหมือนผมต้มกินนะ2 เดือนผมไปสแกนลงอุโมงค์อีกครั้งหนึ่งมันหายหลังจากมาอีกหลายปีนะเมื่อปีที่แล้วผมไปสแกนใหม่ก็ไม่มีละ ผมสแกนทั้งหมด3 ครั้ง ครั้งแรกนี่ที่ผม หนักที่สุดครั้ง2จากกินจีนปุ๊บมันหายไป มาอีกหลายปีผมก็กังวลเหมือนกัน เลยขอหมอสแกนอีกครั้งหนึ่งเมื่อปีที่แล้วเอง แกก็บอกไม่มีปัญหาใสหมด
นั่นก็เป็นอีกหนึ่งความประทับใจของคุณจำลองนั่นเองนะครับเดี๋ยวเท่าที่สังเกตมานะครับหลายๆคนที่เป็นลูกค้าผลิตภัณฑ์ V4 แล้วก็ได้ทดลองเนี่ยก็จะพบกับ เขาเรียกว่าอะไรประสบการณ์ต่างๆเราก็เลยรวบรวมเขาเรียกว่าสิ่งที่เช็คลิสต์ข้อสังเกตในการทานผลิตภัณฑ์ V4 มาให้นะครับ ข้อแรกก็คือว่า ลูกค้าเนี่ยจะมีอาการหิวน้ำแล้วก็มีการขับปัสสาวะเป็นจำนวนมากนะครับ มากขึ้นเขาเรียกว่ามากขึ้นกว่าเดิมเพราะว่าจากการที่ร่างกายเราเนี่ยขับของเสียออกจากทางปัสสาวะนั่นเองนะครับข้อ2เนี่ยเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยจะสัมผัสได้เลยก็คือว่าร่างกายจะรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่า เพราะว่าจากการที่เลือดเนี่ย หล่อเลี้ยงไปยังส่วนต่างๆสมองก็จะไบรท์ขึ้นนะครับแล้วก็ ความรู้สึกความเขาเรียกว่ามึนในช่วงบ่ายเนี่ยมันก็จะทุเลาลงนะครับและ ข้อ3เนี่ยก็จะหลับลึกได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ข้อ4เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของดูแลของความดันแล้วก็น้ำตาลในเลือดนั่นเองนะครับข้อ5นี่เป็นเอฟเฟกต์เสริมเขาเรียกว่าเอฟเฟกต์เสริมนั่นก็คือว่าจะช่วยชะลอวัยนะครับนั่นก็คือว่าการดูแล ผิวพรรณให้เปล่งปลั่งจากภายในสู่ภายนอกเพราะว่าจากการที่เลือดเราเนี่ยไหลเวียนได้ดีขึ้นนั่นเองนะครับ เอาล่ะสุดท้ายเราก็เลยขอเคล็ดลับการดูแลสุขภาพของคุณจำลองที่แกเนี่ยเรียกว่าได้ผ่านวิกฤตเส้นเลือดสมองตีบถึงกับว่าประสบกับ เขาเรียกอะไรเหตุการณ์ที่ไม่น่าจะเกิดนั่นก็คือว่าแกเป็นลมที่ตลาดและแกก็ผ่านมาได้ดูแลตัวเองด้วยผลิตภัณฑ์สมุนไพรแล้วก็หายเป็นปกติทุกวันนี้แค่ทานบำรุงปกป้องป้องกันเฉยๆนะครับเดี๋ยวเราไปฟัง เขาเรียกว่าข้อคิดในการดูแลตัวเองของคุณจำลองกันครับ
คือผมก็อยากจะฝากว่า คืออย่าให้ไปแก้ปลายเหตุ แก้ที่ต้นเหตุก่อนที่มันจะเป็น ซื้อรถคันขี่แสนเป็นล้านซื้อได้นะครับไอ้ซื้อเพื่อสุขภาพนะซื้อเหล้าซื้อเบียร์กินนะผมว่ากินเหล้ากินเบียร์ยอมรับนะฮะ ตอนนี้พอมันมาเป็นปุ๊บเนี่ยมาแก้มีเงินขี่เท่าไหร่ก็แก้ไม่ได้แล้วสุขภาพนี้ อายุ40 30กว่าลูกผมเนี่ย29ตอนนี้ผม ให้ทาน เพื่อล้างออกไปบ้างแล้วไม่ให้ไปสะสม40เนี่ย ค่อยๆทานไปอย่าให้มันเป็นพอกก้อนเดียวเหมือนอายุ60เหมือนผมเนี่ย50 55 56นะผมมาเป็นหนักเลยงั้นต้อง40กว่าหรือ50นะผมอยากให้แบบ กินล้างไปก่อน ช่วงนักรุ่นใหม่จะกินหมูกระทะเยอะพวกมันเยอะ ผมรุ่นใหม่จะเยอะกว่ารุ่นเก่าคนรุ่นเก่านี่จะกินพวกหมูกระทะพวกนี้จะไม่เยอะเท่าไหร่แต่เด็กรุ่นนี้ลูกผมต้องกินหมูกระทะกินทุกเกือบทุกอาทิตย์กินมันสะสม มันจะไปมีตอนอายุ40แล้วแต่ช้าเร็วมันไม่เหมือนกัน
ครับ
อันนี้ผมก็เตือนไปหลายบอกให้หลายคนแล้วว่าอย่าไปแก้ปลายเหตุตอนที่มันเป็นแล้วพอเป็นแล้วไปแก้ทีหลังนะ อย่างรถมันเสียนะ ซ่อมรถซ่อมตอนที่มันกำลังเริ่มเป็นจะไปซ่อมทีเดียวให้มันทีเดียวยกทั้งหมด
คุณจำลองพูดได้น่าสนใจมากนะครับแกเปรียบการดูแลสุขภาพร่างกายเนี่ยเหมือนกับการซ่อมรถนะครับเราต้อง maintenance กันทุกเดือนไม่ใช่ว่ารถ มันมาพังทีเดียวยังไงแก้มันก็จะแก้แล้วแก้อีกแก้แล้วแก้อีกสุดท้ายก็ รถใช้ไม่ได้นั่นเองนะครับเอาล่ะสำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถ add LINE แอดเรามาได้ @ นะครับ JW Herbal นะครับสอบถามได้เรามีแอดมินสาวสวยคอยให้คำแนะนำแล้วก็หรือใครมีปัญหาต่างๆเกี่ยวกับเรื่องหลอดเลือดนะครับก็ปรึกษาเข้ามาได้เรามีคุณหมอแพทย์ผู้เชี่ยวชาญคอยให้คำแนะนำนะครับสำหรับ วันนี้เราก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ